1นาทีกับกปถ.
เมื่อขับรถท่ามกลางแสงแดดที่ส่องตาอาจทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าและง่วงนอนได้ง่ายกว่าปกติ หากรู้สึกง่วงให้ใช้นิ้วโป้งจิกไปที่โคนนิ้วก้อยข้างเดียวกันจะช่วยให้ตาสว่างขึ้นได้ถ้ายังไม่ดีขึ้นควรหาที่หยุดรถในที่ปลอดภัยอย่างเช่นสถานีบริการน้ำมันหรือที่พักข้างทางเพื่อพักสายตาสักครู่แล้วจึงขับต่อไปส่วนการติดตั้งอุปกรณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญต่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่จึงควรเลือกติดฟิล์มกรองแสงตามมาตรฐานที่กำหนดซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมประจำรถที่มีคุณสมบัติช่วยลดความร้อนกรองและลดความจ้าของแสงแดดและควรเลือกใช้ฟิล์มที่ได้รับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก.เป็นชนิดเคลือบโลหะไม่ควรเลือกใช้ฟิล์มชนิดย้อมสีเพราะเนื้อฟิล์มจะเสื่อมคุณภาพกลายเป็นสีม่วงและไม่ติดฟิล์มกรองแสงที่มีสีดำหรือทึบเกินไปเพราะจะส่งผลกระทบต่อการขับขี่รถในเวลากลางคืนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม